Socialcam และ Facebook นะจ๊ะ อืมไง เมื่อกี้ก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังไม่จบมีอีกตัวหนึ่งที่ยังเป็นครีมแล้วก็ เป็นโลชั่นด้วยนะจ๊ะ ขวดใหญ่มาก แล้วก็ น้ำก็ใช้อยู่ด้วยนะ เป็นโลชั่น ซื้อก่อนที่มันจะมีตัวใหม่อ่ะเสียดายจังเลย นี่เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นกลูตาไทโอน โลชั่นนะคะ ราคาปกติมัน สามร้อยเก้าสิบห้า นะ ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ จะปรับผิวให้ขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ เป็น Caviar and Ginseng นะคะ โลชั่นนี่ ก็บำรุงผิวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วมันมีกันแดดด้วยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกัน ตัวต่อไป ตัวนี้น้ำใช้ตัวนี้อยู่นะคะ นี่ เป็นคอลลาเจนโลชั่นนะคะ กับนมแพะ มันนุ่ม มันหอม ใช้เป็นขวดที่สองแล้วใช้เยอะมากเลย ก็คือทาตอน กลางคืนนะ เพราะว่ามันกลางคืนก็ชุ่มชื้นนะ มันหอมดีชอบ อืม แล้วก็ นี่ตัวนี้มาใหม่ นี่เป็นโลชั่นอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆ ทาลูบไล้แล้วล้างออกนะคะ ให้การบำรุงล้ำลึกนะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้ก็สูตรเดียวกันกับโลชั่นตัวนี้เลย เห็นไหม แต่ตัวนี้เป็นตัวอาบนะคะ แบบเป็นโลชั่น แบบไม่ต้องมานั่งถูอะทาแล้วก็ล้างออก เออ ประมาณนั้นนะ แทนสบู่อาบน้ำ นี่สูตรนี้ก็เหมือนกันโสมกับคาเรียนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน เสียดายอะน้ำซื้อแบบโลชั่นไปนะ รอหมดก่อนเดี๋ยวจะลองใช้ตัวนี้ดูนะ เออ แต่กลิ่นเนี้ยหอมดีหอมอ่อนๆนะ กลิ่นนี้ก็หอมเหมือนกัน แต่ตัวนี้หอมหอมฉุนๆ เออ นี่ก็เป็นโลชั่นนะคะ หมดแล้วนะ โลชั่นของทางคามาร์กสี่แยกบ้านแขกอะสนใจตัวไหนก็ add ไลน์หรือว่าทักใต้ข้อความนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ สี่ร้อย กว่า follow ครบ ห้าร้อย เมื่อไหร่ แจกของฟรี ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมีเกมให้ร่วมสนุกนะถ้าถึง โอเคไหมติดตามแล้วก็ไลค์กันต่อไปนะจ๊ะทุกคน รักเวอร์เวอร์ ไปดีกว่าเพ้อเจ้อมากมายเนาะวันนี้อยู่คนเดียวอีกแล้ว ฝนตกค่ะเพื่อนๆ อยู่ดีฝนก็ตก งงเบย บ่ายโมงครึ่งเออฝนตกไม่รู้ตกทำไมนะจ๊ะ เดี๋ยวมันคงอยู่ตกหนักแล้วฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารังไม่ใช่ เป็นหวัดด้วยอ่ะ อยู่ดีก็เป็นงงเลยอากาศเปลี่ยนมั้ง ไปดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอัพอะไรให้ดูใหม่ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย